สวัสดีคองโก้ สวัสดีจ้า สวัสดีครับคองโก้มาทำอะไร
เก็บผัก
หน่อไม้หน่อไม้
หน่อไม้
เขาไม่ได้เรียกผัก
เอานะ
คองโก้มาเก็บหน่อไม้ เอาไหม นี่ข้างหลังเต็มเลยจ้ะคุณน่ะ คุณน่ะ
ถึง
มาสิขึ้น
มันมีเยอะ
นู่นอย่าไปดึงออกอย่าไปดึงออกเดี๋ยวมามองเอามีดตัดออกเอาถุงใส่นู่น
เอ๊ะ
ตรงนี้มา
เดี๋ยว
โอ้โหโอ้สองเลยตรงนี้สองโอ้โหตรงนี้สองนี่จ้ะโอ้ยาวเลยตรงนี้เบาๆหน่อยวันนี้มากับคองโก้สองคนจ้ะยาวเลยเอาโก้คือว่าถุงออกให้มามองดีๆ
เล็ก
เก็บมาโก้คือว่าดึงถุงออกให้มามองดีๆนะอ่ะดึงทำไมไม่ดึงกินไม่ได้เลย
เยอะ
ถ้าเบิ่งมามองสิคันด้วยบัดนี้มามองใส่กระโปรงพู้นแหล้วมาเก็บ ใส่กระโปรงพู้นแหล้วมาเก็บหน่อไม้หน่องามๆอ่ะใส่กระโปรงมาเก็บหน่อไม้อย่างดีแล้วก็จะคันมื้อนี้อากาศดีบ่มีลมจ้ะแดดคักมื้อนี้ก็เอาแต่อันใหญ่ๆนะเอาแต่ตัวโตๆนะอย่าเอาตัวเล็กนะใหญ่ว่าทันดอกจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะคนก็หลายหน่อไม้ก็หลายคนก็มาเก็บหลายได้ซ้ำนี่แหละได้แต่พอกินนี่แหละจ้ะนี่เด้ซ้ำนี่ก็กินได้แล้วกินได้อยู่จ้ะอ่ะเอาถุงหยิบถุงมาด้วยเอาถุงมาด้วยอย่าทำแรงขนาดนั้นเอาไม่ได้แล้วลูกนั้นน่ะทิ้งกินไม่ได้
ทำไม
ทำแรงแล้วมันหักหมดนี่
หยิบไป
แนะเอาถุงมาเขาทำครั้งเดียวให้หักแล้วก็เอาเลย
เดี๋ยว
ถุงมาถุงมา
เดี๋ยว
ถุงมาใส่กับมะม่วงจ้ะดึงง่ายจ้ะหักเอาหักเอาโลด ดึงแล้วก็หักเอาหักเอาอะ ตีถุงให้เนี่ย จับถุงนั่นแหละตีถุงเขาเรียกไม่เอาตัวนั้นมัวก็ไม่เอาแล้ว เอาแต่ตัว น่ากินได้นี่
เอาไหน อันนี้น่ากิน
หักไม่ดีมันก็ไม่สวยแล้วก็กินไม่ได้เวลาหักแบบนั้น หักครั้งเดียว หักหลายรอบมันอ่อนตัวแล้วมันกินไม่ได้ นี่ อ่ะ ถุงมาใส่ ได้หลายแล้วจ้ะ อยู่ในกรอบก็มีด้วยจ้ะแต่เฮาว่าเอา เฮาที่เอาแต่อยู่ข้างนอก มันมัวบอกเอาถุงมาด้วยขี้เกียจกลับไปเอาถุง
โอเค
นี่จ้ะ นี่ เหลือ
กินไม่ได้ตัวนี้
กินไม่ได้แล้วถ้าเยอะนะ เอาตัวยาวนั่นแหละ น่ะครั้งเดียวนะกินได้
โอ้มองเห็น
<laughs> มันเล็กหลายมัวก็เหยียบแล้วมองไม่เห็น ขึ้นเยอะอุบาทโคตรเลย เหยียบด้วยก็มี ขึ้นคักขึ้นแน่ ขึ้นอุบาทอุเบือ อ่ะ ต่อ ขึ้นเยอะคักเยอะแน่ เยอะมาก อุบาทอุเบือขึ้นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ พุ่น พุ่น ดำเชือกเพือกไปพุ่นแม่นหมด ในกรอบก็มีฝรั่งฝั่งโขงบ่หม่นดอกจ้ะเอาอยู่ข้างนอกก็หลายละ เอาถุงมา ตรงนี้นะหลายแท้หลายว่ะ เข้าไปนั่งตรงนู้นให้มัวหน่อยสิตรงกลางน่ะ เอาถุงวางนั่งลง
เฮ้ย เยอะ
ตาย มอง สองตัวนี้ทำไมไม่เอายาวๆเนี่ย
มันไม่เห็น
ยาวๆนี้ไม่เห็นหรอ มองเห็นแต่สั้นๆเหรอ
นี่
ตัวบางยาวๆไม่เห็น เดี๋ยวเขาก็มาตัดจ้ะ โอ้โห เยอะมาก เต็มถุงเราเลย ดอกไม้ก็หลายหน่อไม้ก็หลาย เขาบ่เอาคนอื่นก็มาเอาจ้ะ หลายคนเอา หน่อใหญ่งามทุกงามเลย
โอ้ย
คนเห็นเราเหรอ
มันกำลังไปช่องไหน
มันจะขึ้นรถมัน จะขึ้นรถ โอเค ทางยังไงอยู่ไหนเนี่ย ขึ้นรถไปแล้ว มา ไง จะโยนนะ อ๋อมันจะทรายจ้ะฝรั่งฝั่งโขงทั้งไทยทั้งดึง ก็จะ มันดึงทั้งไทยมันก็เลย
อ่ะเอาไม่ได้ตัวนี้
อะไรนะ มันก็เลยมองไม่เห็นนะจ้ะโอ้ตัวนี้ โก้คุณน่ะ
โอ้ย
คุณน่ะ ใหญ่มาก
What?
พูดนะพูดนะมีอีก ข้างในนี่จ้ะ โอ้โห ใหญ่มาก ไปไหนไปไหน วิ่งไปไหน จ้ะ จะไปเห็นมันกำลังฝั่งโขงด้วยจ้ะฝั่งโขงเอาอยู่ในจ้ะ โอ้ โอ้ย ก้มหัวสักหัวแขน อยู่ไหนจ้ะ มุดอยู่ไหนนี่ ปองโก้ ไปไหน รั่วไปไหน มาเก็บให้มามองหน่อย มองดึงกองไว้หน่อย อยู่ข้างในนี้มันใหญ่ นี่อยู่ตามข้างในนี่มันใหญ่นี่ นี่ นี่อ่ะ
อืม
ไม่มีคนเห็นมันใหญ่ โอ้ยจักเห็ดหยังบุของโทก็ได้ เตะหัวซักหัวขวง เตะอีหยังบุ งามจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพุ่นน่ะ หลายอีหลีอ่ะ อย่าเสียงดังอย่าเตะ มันก็ไปเตะไอ้ถุงให้มันดัง ถุง กระดาษมาใส่ไม่ดัง มีอีกไหม เห็นก็เหรอ อยู่ข้างในโน่นถึงจะเยอะเนาะ ตามมุมนี้หมดแล้วเหรอ โอ้คันเหรอ อ่ะ อุ้ยเบาๆถุงจะขาด คันมือ เหนื่อย พ่อแม่พี่น้องจ้ะไป กลับแล้วจ้ะเพิ่น มื้อหน้ามาเอาใหม่จ้ะเพิ่นเต็มอยู่ เขาจะเอาไปกินกับแจ่วกะปิจ้ะเพิ่น แม่นหมดจ้ะนี่ มามามา นี่
Une chronique.
นี่
Fenêtre.
ไป ไป
Basket.
<laughs> จ้ะกลับฟองโก้ ติ้ว กลับแล้วจ้ะ สองคนเรากลับแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะว่าได้หน่อยได้หลาย เพราะว่า มารีบหักเอาหักเอาจ้ะจะกลับกันละ นี่ไงฟองโก้จะไป รีบไปเล่นบาสเกตต่อ ติดบ้านเห็นว่าจ้ะมีแต่บ้านคน จ้ะปะไปสรุปยอดอยู่บ้านกันเนาะจ้ะว่าได้หน่อยได้หลายเนาะจ้ะเนาะ จ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าถึงบ้านแล้วจ้าเบิ่งผลงานของเรา เต็มกระถาดเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าคุณน่ะ เทออกเมื่อกี้นี่เป็นหน่อใหญ่ๆงามๆจ้าคุณน่ะ โอ้หน่อไม้ใหญ่ของเรางามบ่จ้ะ หน่อใหญ่ๆสวยๆเลยจ้าวันนี้ ฟองโก้กับฟ้าวไปเล่นบาสต่อจ้าพาแม่ไปอันเอาหน่อไม้ละกับฟ้าวไปเล่นบาสต่อ เลยรีบหักเอาหักเอาไปมื้อใดบ่รีบบ่มีจ้ะไปมื้อใดก็รีบคือเก่า รีบนำคนพาไปจ้ะ เด็กน้อยพาไปเขาก็จะไปธุระเขาต่อจ้ะ ลองฟังโค้งให้อัน พาไปเอาแล้วก็ บึดนึงแล้วเขาก็ไปต่อเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ บ่สวยงามเลยจ้ะแต่น้อยใหญ่ๆมื้อนี้ จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่แน่ๆอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฝรั่งฝั่งโขงนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกเม้นต์ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุก Subscribe เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าขอบคุณ ทุกยอดวิวนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าที่มอบให้ฝรั่งฝั่งโขงมาตลอดจ้าฮักแฮงแพงกันมาตลอดจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า รอดูรอชมว่าฝรั่งฝั่งโขงจะพาพ่อแม่พี่น้องไปทำอะไรวันๆเนาะจ้าเนาะ หน้าหน่อไม้เขาก็จะเก็บหน่อไม้แน่เด้อจ้าเนาะหน้าผักหน้าหน่อไม้จ้าช่วงนี้ก็จะมีคลิปผักคลิปหน่อไม้หลายแน่จ้าเพราะว่า เพิ่นออกเป็นหน้าเพิ่นจ้าเดี๋ยวเพิ่นก็หมดแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ากำลังออกก็จะไปเก็บทุกมื้อมากินแน่จ้า หน้าเห็ดก็จะไปเก็บเห็ดทุกมื้อคือเก่านั่นแหละจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า หน้านี้กินผักกินหน่อไม้ไปก่อนจ้า วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาดูหน่อไม้ เก็บหน่อไม้กับฝรั่งฝั่งโขงสนุกสนุกอีกแล้วจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปละจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ